สวัสดีครับ อี พี นี้ เราจะไปไหนกัน มืดมืดค่ำค่ำ เดี๋ยวมาดูกันว่าวันนี้ อีแอดจะพาเราไปไหน ก็โดยปกติแล้วเราจะไปเที่ยวกันกลางวัน แต่วันนี้ อีแอดพาเราออกตอนกลางคืน เดี๋ยวเราจะมาตาม อีแอดกันไปเลยครับ อ่าถึงแล้ว วันนี้แอดจะพาเราไปเที่ยว งานวัด วัดที่เราจะมาในวันนี้ชื่อวัด ว่าวัดธรรมศาลา เอ่อเป็นงานครบรอบมรณภาพของหลวงพ่อน้อยครบรอบห้าสิบเอ็ดปี บอกได้เลยว่างานวัด ไฟ แสงสี ของกินเพียบ เดี๋ยวเรามาหาของกินกันดีกว่า ว่าในวัดนี้จะมีของอะไรอร่อยๆ
ต้องบอกว่าเดี๋ยวจะพาเข้าไปชมบรรยากาศ
รถติดนิดหน่อยครับ หน้าวัด
โอ้โหคนเยอะ
เดี๋ยวโอ้โหวันนี้คนเยอะมากเลย อ่าเดี๋ยวหาหาที่จอดรถก่อนครับเดี๋ยวค่อยเข้าไปในวัดกัน นอกจากวันนี้ เราจะมาทำบุญไหว้พระ แล้วก็หาของอร่อยๆกิน แล้วเราก็ยังจะมาทำอะไรอีกลูกอัง
ลอยกระทง
ใน ลอยกระทงด้วยนี่กระทงของลูกอัง บริเวณคลองธรรมศาลา ก็ติดไฟข้างๆ ด้านข้างของโบสถ์ธรรมศาลา สวยงามมาก อ้าวลูกอางอธิษฐาน
ขอให้อะไร
ขอให้น้องแข็งแรงขอให้เรียนเก่งๆ
ขอให้หนูแข็งแรงขอให้เรียนเก่งๆ <laughs> อ่าลูกอางลอยได้ลูก ค่อยๆวางนะลูก
มันจะคว่ำไหมเนี่ย
ไม่ต้องน้ำน้ำน้ำเดี๋ยวเอามือดันกระทงลูก
ไปเลยปิ้วปิ้ว
หนูอางไปแล้ว
ไปแล้วกระทงลูกอ่าง
หนูก็ดับแล้วลมแรงไม่ไหวอังเลย
อ้าวทำไมไปกองกันตรงนู้นน่ะ
ไหน
ไปไปกองกันตรงนู้นหมดเลย้
โอ ลิบลิบเลยกระทง
ไม่มีไม้ดันไปตรงกลาง
หลังจากหาที่จอดรถได้เรียบร้อยแล้ว
เมื่อกี้เราไปลอยกระทงไปแข่ง
อันนี้เป็นทางเข้าซุ้มหน้าวัด ซึ่งจะมีของกินตั้งตั้งแต่ตรงนี้เลย
เราพูดเคยเป็นทำงานที่อย่างเรา
แข่ง
วันนี้คนแน่นมากเพราะวันนี้ก็เป็นวันพิเศษ
กันโดนแล้ว
วันนี้เป็นวันอะไรลูกอัง
ลอยกระทง
เข้าไปถวายได้
ลูกอังบอกว่าเป็นวันลอยกระทง
ได้เลยสังฆทานแต่ถ้าสังฆทานออกเข้าไปถวายได้เลยนะคุณโยมจ๋าหรือจะมาต่อบุญต่อแบงค์ต่อรอยฟ้าของเราก็เชิญเชิญอะไรศรัทธากันอ่าต่อแบงค์คนละใบต่อเข้าไปถึงช่องน้อยบรรดาเลยนะคุณโยมนะอ่าสาธุสาธุนะคุณโยม ในอุโบสถของเราก็จะมีกองบุญกองกุศลนะคุณโยมนะอ่าในอุโบสถของเรา ก็ขอเชิญเชิญนะคุณโยมนะแมนบนมนัสเข้ามาหาหลวงพี่หน่อย แมนบนมนัสมาหาปรับปรุงน้องพุทธมนต์ก็เป็นสิริมงคลแก่ตัวเราก่อนนะคุณโยมนะ
เดี๋ยวเราจะเข้าไปภายในโบสถ์กันนะครับ
ปรับปรุงน้องพุทธมนต์นะโยมนะน้ำเป็นจะทำก็เอาสตางค์ใส่ตู้แล้วคุณโยมนะไปปรับปรุงน้องไปปรับปรุงน้ำพุทธมนต์ก็เป็นสิริมงคลกับตัวเรากับชีวิตเรานะคุณโยมนะ ลองฟังไปชมนะด้านซ้ายมือ
องค์พระประธานภายในโบสถ์องค์ใหญ่มาก หน้าต่างประตูภายในโบสถ์ แกะสลักลวดลายสวยงามมากครับ
ศรัทธาสาธุชน คณะศิษยานุศิษย์ ก็ยังเดินทางกันมาเรื่อยๆเดินทางมาถึงยังวัดธรรมศาลาแล้ว เดินทางกันมาเป็นหมู่เป็นคณะ เดินทางกันมาเป็นครอบครัว นะที่เดินทางมาถึงในขณะนี้แล้วปิดทองกันหรือยังจ้า เออปิดทองกันหรือยัง ถ้ายังไม่ได้ปิดทองมาที่
น้องอังกำลังตักบาตรสตางค์อยู่
เกิด เราเกิดวันอาทิตย์วันจันทร์วันอังคารวันพุธวันพฤหัสวันศุกร์วันเสาร์
ใน โซนนี้ อ่าก็จะเป็นโซนที
ก็จะมีพระปางประจำวันเกิดนะครับ
่จัดสุมไฟไว้สวยๆสำหรับเซลฟี่กัน
ดูแลรักษาตัวเรา และเทวดาประจำราศีปีเกิดก็คือ
ไปลูกอังเราเข้าข้างในอุโมงค์ไฟกันเร็ว
เทวดาที่คอยดูแลรักษาเราประจำราศีปีเกิดนะฮะทั้งสิบสองราศีจะ มีเทวดาประจำปีเกิดรักษาตัวเราอาฉะนั้นเรามาทำบุญนะครับพระป่าสิบสองราศีนะครับเสร็จแล้วขึ้นไปปิดทองรูปนิมิตในอุโบสถปิดทองรูปนิมิตเสร็จแล้วเราออกมาด้านหน้าอุโบสถนะครับจะพบกับน้ำพระพุทธมนต์
ในอุโมงค์สวยไหมลูก
ที่ปะพรมน้ำพุทธมนต์ให้ก็คือเกจิคณาจารย์จากจังหวัดพิษณุโลกคืนนี้เมื่อคืนนี้มาจากจังหวัดพิจิตรคืนนี้มาจากจังหวัดพิษณุโลกเป็นเกจิดังขมังเวทนะฮะปะพรมพระพุทธมนต์ให้นะฮะอยู่ด้านหน้าอุโบสถ รับน้ำพุทธมนต์แล้วอย่าลืมครับลงมาถวายสังฆทานและต่อยอดพระป่าลอยฟ้า
โซนนี้ก็จะเป็นโซน
นะคืนนี้ช่วยกันครับคืนนี้ช่วยกัน
ไฟที่เป็นรูปสัตว์ต่างๆลาโลมา
เพราะคืนนี้เป็นคืนวันลอยกระทงเป็นคืนวันที่ห้าของงาน คืนนี้ต่อกันให้ถึงยอดอุโบสถเลยเด้
ไก่ชน เป็ด
อ ต่อให้ถึงยอดอุโบสถเลยพี่
เจ้าหมาเจ้าแมว
เพราะว่าห้าคืนแล้วเห็นไหมครับ
เจ้าปูเจ้าช้าง
สงสารหลวงพ่อหลวง
แล้วก็
คืนแล้วยังไม่ได้ห้าสิบแถว
เจ้าอัง <laughs> มีเจ้าอังด้วย
ยังไม่ได้ห้าสิบแถวช่วยกันช่วยกันช่วยกัน
อันนี้ก็
คนละใบคนละแบงค์
สำหรับคนที่ชอบเซลฟี่ก็
นะคนละใบคนละแบงค์สาธุ
มามุมนี้ก็ได้น่าจะได้รูปเซลฟี่ที่สวยๆครับ
เพราะคืนนี้เวลาประมาณสี่ทุ่ม
โน้มีเจ้ากระต่ายกับเจ้าเต่านินจาด้วย
นะครับคณะสงฆ์
นี่เจ้าฟลามิงโก้
สืบสานประเพณีลอยกระทงด้วย
เหมือนเหมือนเล็บหนูแหละ
นะตอนนี้พระอาจารย์มา
<laughs>
เดี๋ยวสี่ทุ่มพระอาจารย์จะนำพา ลูกศิษย์ไปลอยกระทงพร้อมกันนะครับกระทงนี้ จุดเทียนทองที่พยัคฆ์บุปผามารามาไร ที่กองอำนวยการวัดธรรมศาลาไม่ได้เขียนกำหนดไม่ได้จดราคาไว้อยู่ที่ศรัทธาใจนะครับนะนะปัจจัยมากน้อยบาทสองบาทห้าบาทสิบบาทปัจจัยใส่ตู้ไปเลยลูก
อืม
อ่าทำบุญหนึ่งร้อยอาด้านนี้ทำบุญหนึ่งร้อยบาท
เจ้าอ่างเพลินกว่าชาวบ้านเขา
เอออ้าวเดี๋ยวรับเหรียญรับเหรียญรุ่นนี้อย่าบอกใครเพราะรุ่นเรียกว่าเป็นรุ่นชนะมา
ใน โซนของของกิน นี่เลยแมลงทอด
ยายแล้วหนูเดินดูข้าวโพดกันนะตอนนี้
อืมไป
ป้าแมลงสาบมันกินได้เหรอ
ของ ถ้าถ้าถ้าของกินเยอะๆอย่างเงี้ยนะเราเลือกกันไม่ถูกหรอก ไม่ว่าเราจะไปเที่ยว
ป้าแมลงสาบมันกินได้เหรอ
กินได้สิลูก ไม่ว่าเราจะไปเที่ยวที่ไหนเราก็
ถ้าแมงมุมมันกินได้เหรอ
เน้นแต่ของกินกันกินได้สิลูก นี่เราจะมาซื้อข้าวโพดปิ้งกัน
อ้าว
<laughs> น้องอางกินข้าวโพดอีกแล้ว
ทำไมโดนตาได้น้อย
ถ้าของกินของกินเยอะขนาดเนี้ยอังรู้เปล่าว่าเราจะเป็นยังไง
เออหมาหมดเลยสิ
เหมาหมดเราก็หมดตังค์แน่นอน อ่านี่ก็ดึกมากแล้วเดี๋ยวได้ ได้เวลาที่จะต้องกลับบ้านกันแล้ว คลิปนี้ ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ อังบ๊ายบายก่อนแล้ว ฮ่าบ๊ายบาย